มาสรุปเหตุปะทะเดือดระหว่างไทยกัมพูชาหลังทหารกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงโจมตีพลเรือนไทยก่อนอย่างไร้มนุษยธรรมและขัดทุกกฎบัตรสากลระหว่างประเทศจนทำให้พลเมืองไทยและก็บ้านเรือนฝั่งประเทศไทยต้องได้รับความเสียหายและเสียชีวิตค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะนี้ถือว่าสถานการณ์ตึงเครียดขั้นสุดจนเสี่ยงเกิดภาวะวิกฤตคนไทยอย่างเราควรต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของปฏิบัติการข่าวปลอมหรือว่า ไอ โอ จากฝั่งกัมพูชาเดี๋ยวสรุปให้ฟังค่ะก่อนจะเข้าเรื่องของไทม์ไลน์เหตุการณ์วิกฤตที่เกิดขึ้นนะคะโอ้ต้องขออนุญาตย้ำในช่วงแรกนี้ก่อนนะว่าขณะนี้ประเทศเรากำลังเผชิญกับภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ได้มีใครคาดคิดเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำคือรวมน้ำหนึ่งใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทางกองทัพฝากมาสองเรื่องเรื่องแรกนะคะขอความร่วมมืองดเข้าไปในบริเวณพื้นที่นะคะเบอร์ TikToker ขอความกรุณาอย่าเข้าไปนะคะรวมไปถึงงดการบันทึกภาพหรือคลิปวิดีโอเมื่อเห็นการเคลื่อนย้ายกำลังพลยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆทางทหารขอความกรุณางดการเผยแพร่เลยนะคะรวมไปถึงพี่น้องชาวบ้านประชาชนในพื้นที่นะคะงดการถ่ายภาพพื้นที่หลบภัยพื้นที่หลบอันตรายของคุณลงโซเชียลมีเดียขอความกรุณาด้วยระมัดระวังนะคะเพราะไม่งั้นถ้าตกไปอยู่ในฝ่ายกัมพูชาอันตรายมากเพราะตอนนี้เรารู้แล้วนะคะว่าเขามุ่งเน้นการโจมตีที่พลเรือนของคนไทยค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะตอนนี้ทางกองทัพเขาฝากย้ำมาว่าเขารับเปิดรับบริจาคเลือดอยู่นะคะเพื่อนำเลือดเนาะไปให้กับเหล่านายทหารกล้าที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะย้อนดูไทม์ไลน์การปะทะเดือดนะระหว่างฝั่งไทยและกัมพูชาเมื่อกัมพูชาเปิดฉากยิงฝ่ายไทยก่อนในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง สี่โมงเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะนายทหารชุดลาดตระเวนพันรอสิบสี่ณช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีค่ะประสบเหตุเหยียบทุ่นระเบิดสังหารอีกครั้งครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึงห้านายและหนึ่งในนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสขาขาดค่ะเป็นผลให้ทางการไทยนะคะสั่งการยกระดับการตอบโต้กัมพูชาขั้นสูงสุดทันทีโดยการตอบโต้ทางการทหารนะคะสั่งปิดชายแดนสี่แห่งคือช่องอานม้าช่องสงำช่องจอมและช่องสายตะกูค่ะพร้อมทั้งปิดสถานที่ท่องเที่ยวนะคะทั้งปราสาทตาเมืองทมและปราสาทตาควายพร้อมมีคำสั่งให้กองกำลังไทยเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการตามแผนจักรพงศ์ภูวนาถซึ่งเป็นแผนที่เราเคยใช้และก็ประสบความสำเร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เน้นตั้งรับแต่พร้อมตอบโต้ในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามเกิดรุกรานอธิปไตยเราทางด้านการทูตเราก็มีคำสั่งลดระดับความสัมพันธ์กับกัมพูชาลงทันทีพร้อมเรียกเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพนมเปญกลับมาประเทศเราแล้วก็ส่งทูตบ้านเขากลับประเทศเขาเช่นเดียวกันซึ่งไม่น่าเชื่อนะคะจากคำสั่งนี้เนี่ยมีวิวาทะที่ไม่เหมาะสมจากฝั่งทูตของกัมพูชาเนี่ยโพสต์ลงโซเชียลมีเดียจนกลายเป็นไวรัลก่อนที่ต่อมาจะมีการลบโพสต์ดังกล่าวขึ้นค่ะหลังจากฝั่งไทยยกระดับการตอบโต้ทางการทหาร ตัดในเรื่องของความสัมพันธ์ทางการทูตฝั่งกัมพูชาก็ไม่น้อยหน้านะคะลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตต่ำสุดกับไทยเฉกเช่นเดียวกันแล้วก็ยืนยันว่าทหารไทยเป็นคนรุกล้ำเข้าไปในดินแดนของเขมรเดินออกนอกเส้นทางลาดตระเวนตามปกติที่เคยตกลงกันไว้ใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เป็นผลให้ไปโดนระเบิดสมัยสงครามซึ่งยังคงหลงเหลืออยู่ในพื้นที่และยืนยันว่าถ้ามันเป็นระเบิดใหม่เขาเป็นคนเอาเข้ามาติดตั้งจริงๆเนี่ยมันน่าจะทำอันตรายได้แรงกว่าแค่ขาขาดแต่น่าจะสังเวยทั้งชีวิตเพราะว่าระเบิดใหม่มันแรงกว่าค่ะในระหว่างช่วงกลางคืนเนี่ยก็มีรายงานเข้ามาในโซเชียลมีเดียแบบไม่เป็นทางการเนาะว่ามีการพบเห็นความเคลื่อนไหวกองกำลังของทหารกัมพูชาไม่แน่ใจว่าจะเป็นการเรียกระดมพลหรือไม่นะคะเล็ดลอดออกมาให้เราเห็นตลอดทั้งคืนแต่ก็ไม่คาดคิดนะคะว่าในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมฝ่ายกัมพูชาจะกระทำการที่โหดเหี้ยมไร้มนุษยธรรมฉีกทุกกฎบัตรสากลระหว่างประเทศค่ะเมื่อเขาได้เปิดฉากยิงฝ่ายไทยก่อนโดยในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะมีหน่วยลาดตระเวนของฝ่ายไทยเนี่ยได้ยินเสียงอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนของฝั่งกัมพูชาเนาะบินเข้ามาขับบนบริเวณหน้าปราสาทตาเมือนธมฝั่งไทยก่อนค่ะก่อนที่ต่อมาจะพบเห็นว่าทหารกัมพูชาได้พยายามเดินกำลังเข้ามาประชิดรั้วหนามใกล้ฐานปฏิบัติการของฝั่งไทยพร้อมอาวุธครบมือแล้วก็ระเบิด อาร์ พี จี แม้ว่าทหารไทยพยายามตะโกนเจรจาให้หยุดปฏิบัติการดังกล่าวแต่ไม่เป็นผลค่ะก่อนที่ในเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีฝ่ายกัมพูชาได้เปิดฉากยิงฝ่ายไทยก่อนก็คือจุดตรงข้ามฐานปฏิบัติการไทยทางทิศตะวันออกของปราสาทตาเมืองทมในระยะ สองร้อย เมตรค่ะก่อนที่ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีแบบไม่ทันได้คาดคิดฝ่ายกัมพูชาตัดสินใจใช้อาวุธสงครามก็คือจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะคะซึ่งเป็นอาวุธที่ใช้ตั้งแต่สมัยสงครามโลกจริงๆเปิดฉากยิงใส่พลเรือนฝั่งไทยกระทำการอันตรายต่อชีวิตทรัพย์สินและก็ที่อยู่อาศัยแหล่งชุมชนและโรงพยาบาลของไทยจนได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตและเสียหายมากมายตามรายงานกองทัพบกดังต่อไปนี้ค่ะจุดที่หนึ่งนะคะที่รับความเสียหายคือบริเวณปั๊มปตท.บ้านผือตำบลหนองย่าลาดอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษจุดนี้เป็นจุดที่หนักที่สุดนะคะส่งผลให้มีประชาชนเสียชีวิตถึงเจ็ดรายในเบื้องต้นและบาดเจ็บสิบสี่รายค่ะอีกที่หนึ่งคือพื้นที่บริเวณตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์จุดนี้มีผู้เสียชีวิตสองรายแล้วก็บาดเจ็บสองรายโดยหนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นเด็กชายอายุเพียงแค่แปดขวบเท่านั้นจุดที่สามพื้นที่บ้านกุดเชียงบุญบ้านจันลาบ้านโพนทองตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะในจุดนี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายแล้วก็บาดเจ็บหนึ่งรายค่ะจุดที่สี่คือพื้นที่บ้านขี้เหล็กตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ในจุดนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตแต่ทำอันตรายต่อบ้านเรือนและสัตว์เลี้ยงเสียหายพื้นที่หมู่ที่สิบหกตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย ส่วนอีกสองพื้นที่คือพื้นที่บ้านหนองแรดตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์และพื้นที่บ้านนายบุญล่วมทองวิเศษหมู่ที่เก้าตำบลโดมประดิษฐ์บ้านเรือนได้รับความเสียหายไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะส่งผลให้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเกิดการตอบโต้กลับทันทีนะคะจากฝ่ายกองทัพไทยส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก หก ลำบินโจมตีเป้าหมายที่ตั้งทหารกัมพูชาบริเวณช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเข้าไปทำลายกองพลน้อยชุดรบส่วนสนับสนุนที่แปดและเก้าของเขมรซึ่งสองจุดนี้แหละค่ะเป็นจุดหลักที่มีการตั้งอาวุธปืนใหญ่ตั้งอาวุธปืน อาร์ พี จี ที่ยิงเข้ามาโจมตีพลเรือนคนไทยรวมถึงกองกำลังนี้แหละเป็นกองกำลังที่แอบลักลอบเข้ามาวางระเบิดจงส่งผลให้มีนายทหารของไทยได้รับบาดเจ็บสาหัสในช่วงที่ผ่านมาค่ะจนมีรายงานนะคะว่าสามารถทำลายกระเช้าบันไดทางขึ้นของทหารเขมรบริเวณภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษได้สำเร็จและก็ทำลายฐานที่ตั้งนะคะปฏิบัติการของกองพลทั้งสองอันของเขมรได้สำเร็จและบินกลับไทยอย่างปลอดภัยในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีค่ะซึ่งต่อมาในทางผู้ว่าราชการในสี่จังหวัดอันตรายของทางภาคอีสานนะคะคือสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีแล้วก็บุรีรัมย์ได้มีการสั่งอพยพประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยไปในจุดที่ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยค่ะจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะกองทัพภาคที่สองของไทยโพสต์ยืนยันเลยนะคะว่าจากเหตุการณ์ที่กัมพูชาเปิดฉากยิงพลเรือนไทยจนมีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บมากมายในครั้งนี้นั้นไทยมีสิทธิ์ป้องกันตนเองตามกฎบัตรสหประชาชาติมาตราห้าสิบเอ็ดนะคะแต่เรามีอารยธรรมเรามุ่งสันติเราจะโจมตีเฉพาะเป้าหมายทางทหารเท่านั้นนะคะและหลีกเลี่ยงการกระทบต่อทรัพย์สินทางวัฒนธรรมอย่างเช่นปราสาทโบราณแน่นอนว่าไทยเราเคารพตามหลักกติกาสากลและหลักมนุษยธรรมค่ะแต่เราก็จะไม่ยอมให้เกิดการโจมตีละเมิดอธิปไตยบ่อนทำลายศักดิ์ศรีของชาติโดยไม่มีการตอบโต้ค่ะ สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้นะคะทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการแถลงเพื่ออัปเดตจำนวนผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บทั้งหมดโดยพบว่ามีพลเรือนเสียชีวิตทั้งหมดสิบเอ็ดรายนะคะบาดเจ็บสาหัสแปดรายและบาดเจ็บสิบหกรายส่วนทหารเสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บสาหัสสามนายและบาดเจ็บสี่รายค่ะสรุปสถานการณ์ไทยตอบโต้การโจมตีของกัมพูชาจากเพจกองทัพภาคที่สองนะคะได้มีการรายงานออกมาในเวลา สิบห้านาฬิกาเพื่อบอกเล่าสถานการณ์ทั้งหมดว่าทางช่องบกนะคะทั้งสองฝ่ายมีการตรึงกำลังก่อนที่บริเวณช่องอานม้า เอฟ สิบหก ทิ้งไข่ใส่ที่ตั้งของกัมพูชาค่ะจากนั้นในพื้นที่ซัมแต่อำเภอกันทรลักษณ์ทหารไทยได้ใช้รถถังเข้าตีเพื่อเข้ายึดพื้นที่จุดตรวจการภูผีตรงข้ามปราสาทโดนตรวนกองกำลังไทยใช้ เอฟ สิบหก บริเวณช่องตาเท่าซึ่งสุดท้ายโอต้องย้ำอีกทีนะคะว่าท่ามกลางสถานการณ์อันเปราะบางระหว่างไทยกัมพูชาอยู่ณขณะนี้สิ่งสำคัญมากๆเลยที่คนไทยต้องร่วมมือกันก็คือว่าต้องเช็คข่าวให้ดีนะคะว่าเป็นข่าวจริงหรือไม่ก่อนที่จะแชร์นะคะอย่างที่บอกไปตอนต้นเลยนะคะว่าภาพการเคลื่อนกำลังพลยุทโธปกรณ์ทางทหารหรือภาพพื้นที่หลบภัยอะไรเนี่ยพยายามอย่าแชร์ต่อในโซเชียลมีเดียนะคะเพราะว่ามันจะอันตรายอย่างมากถ้าหลุดไปอยู่ในมือของผู้ไม่หวังดี เช็คข่าวให้ดี เชื่อข่าวจากสื่อหลักที่ได้รับการยืนยันอ้างอิงจากแหล่งข่าวที่มาเท่านั้นก่อนที่จะทำการเชื่อแล้วก็แชร์ต่อนะคะสถานการณ์แบบนี้คนไทยเราต้องรวมใจเป็นหนึ่งแล้วล่ะค่ะคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะคะและอย่าลืมแชร์คลิปนี้ต่อไปบอกคนใกล้ตัวคุณด้วยเพื่อจะได้อัปเดตสถานการณ์ที่ถูกต้องไปพร้อมๆกับ ที เอ็น เอ็น ของเราค่ะ